พี่เป็นหนุ่มโรงงานรองเท้า
น้องเป็นสาวโรงงานเย็บผ้า
วันทั้งวันพี่ก้มหน้าก้มตาไม่เห็นเดือนตะวัน
ไม่เหมือนที่โรงงานของน้อง เช้าก็ร้องเพลงออกกำลังกาย พอได้ยืดเส้นสายก็หายเมื่อยล้าเย็บผ้าได้นาน
โรงงานของพี่ทันสมัย แต่แรงหัวใจเอาแต่ทำงาน
ส่วนของน้องนั้นเราอยู่กันอย่างชุมชน ขัดสนไม่ต้องดิ้นรนกู้ยืม เขาให้เปิดบัญชีออมทรัพย์ เก็บไว้สำหรับครอบครัวคนงาน เสาร์อาทิตย์เยี่ยมเยียนถึงบ้านช่วยเหลือเจือจานทั้งสังฆทานงาน
แหมโรงงานของน้องเนี่ยน่าทำงานนะพี่อยากไปทำงานด้วยจังเลยอ่ะ
ก็มาเลยสิจ้าพี่
โรงงาน Happy Workplace
มาช่วยกันสร้างที่ทำงานให้เป็นชุมชนแห่งความสุข กับโครงการ Happy Workplace โทร 02 298 0500